เอาแล้วเอาแล้วเห็ดออก เห็ดออกไม่มีคนหา ปกติแถวนี้ โอ้มีเห็บมี หอยทากมากิน ปกติแถวนี้นี่ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่ขาแถวนี้ เนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ยครับ ออกเป็น เป็นหมู่เป็นหมู่ ดอกหนาเปี้ยเลยครับ ดอกนี้ก็ใหญ่ครับ ดอกนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน เกิดอยู่กับรถน้ำครับ ค่อยๆเอาออก มันแตก อันนี้จูมกำลังงามครับจูม จูมแบบง่ายเลย มาเบิ่งเห็ดจูมนี่โอ้ ใหญ่อีหลีครับ อู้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  อู้ ครับ อืม ไงสั่งก็เก็บสั่งกำปั้นเลย อู้ โอ้ สาพันมีคนมาพอ เออ โอ้หอม นี่ครับอีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันครับ หอยเวียนกำลังกิน อือ ถ้ามันบ่ค้าเงาเพกนี่ก็จะงามอยู่ครับเนี่ย ค้าเงาเพก เละบ่งาม